กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายกองตรีอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่สามพรรคพลังประชารัฐครับ วันนี้กระผมขออนุญาตที่จะนำที่จะอภิปราย เพื่อ เป็นข้อเสนอแนะในการ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการสมรสของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่ง ทาง ผู้เสนอนะครับวันนี้ได้นำเสนอ ทั้งสี่ฉบับนะครับ ก็เป็น ร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิต และ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่ง ทั้งสองเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ให้ความสนใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้อง ที่อยู่ในภูมิภาค ในชนบทนะครับในบริบทของ ความหลากหลายทางเพศนะครับ ท่านประธาน คงจะได้ผ่าน ชีวิตที่ เป็นนักเรียนเป็น วัยต่างๆมาแล้วมากมายนะครับและในช่วงเวลาหนึ่งที่เราอยู่ในสังคมนั้น เราก็จะเห็นได้ว่า เรามีเพื่อนมีคนที่เป็นญาติพี่น้องเป็นคนที่รู้จักเนี่ย ได้มีคนที่มีความหลากหลายทางเพศก็คือไม่ได้มีเฉพาะแต่คนที่เป็น ร่าง อาจจะมีสภาพเป็น เป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่ว่า บางท่านบางคนนั้นก็มีพฤติกรรมในการ แสดงตนหรือว่าการแสดงออกที่ อาจจะตรงกันข้ามกับเพศ สภาพที่เรามองเห็นนะครับ อันนั้น ก็คือสภาพที่เป็นอยู่ทั่วไปของสังคมนะครับ แต่กฎหมายทั้งสองฉบับนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยกฎหมายที่นำเข้ามาเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ที่จะเป็นการ รับรองถึงความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสังคมที่เกี่ยวข้องกับการ สถานภาพทางครอบครัว จะเป็น สถานภาพ ที่ จะอยู่อาศัยอยู่ในสังคมอย่างไร โดยการให้มีการแก้ไขและก็มีการ พระราชบัญญัติคู่ชีวิต และก็แก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ซึ่ง ผมเองนั้นก็ได้ ดูเอกสารและก็ได้รับฟังจากท่านพี่น้องสมาชิก ที่ได้อภิปรายแล้วหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ก็ต่างก็มีเหตุมีผล ของและหลักความคิดของตนเองนะครับ และผมเองเนี่ยก็เห็นว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่เราประเทศไทยเราได้ ใช้กันมาเนี่ยครับตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งก็เกือบจะร้อยปี เราก็ได้ใช้กฎหมาย แพ่งและพาณิชย์นี่แหละครับมาเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการ รับรองถึงความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว จะเป็นสามีภรรยาจะเป็นบุตรจะเป็นการรับบุตรบุญธรรมการรับมรดกอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า ในการที่เราจะมายก แก้ไขเนี่ยนะครับเราจะ สร้างกฎหมายขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะรองรับ ในส่วนที่เราคิดว่ายังมีความบกพร่องของสังคมอยู่ก็ คนที่เป็นบุคคลที่หลากหลายทางเพศเนี่ยครับจากกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่บอกว่า ชายหญิง อาจจะต้องคู่สมรสเนี่ยจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับก็กลายเป็นว่า เป็นบุคคลหรือว่า ไม่จำเป็นต้องคือไม่จำเป็น ต้องเป็นผู้ผู้หญิงกับผู้ชายก็สามารถที่จะ จดทะเบียน เป็นคู่ชีวิตและ คู่สมรสนะเป็นคู่ชีวิตที่ ร่างกฎหมายที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่า เรื่องที่สำคัญก็คือเราจะต้องทำอย่างไรก็ก็ได้นะครับที่เราจะให้แก้ไขปัญหาเราแก้ไขเรื่องของความเป็น คู่สมรส จากชายหญิงเนี่ยเป็น บุคคล แล้วเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหา ความ ต่างๆสังคมได้หมดหรือไม่นะครับ และสิ่งที่เราทำขึ้นมานี้มันจะมีอะไรที่จะไปกระทบกระเทือนอะไรนะครับบางอย่างเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปดูเรื่องของการ พิจารณาว่าอย่างเช่นการ จดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมอย่างเงี้ยครับ การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเราก็ต้องมีขั้นตอนการดูแลว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับก็จะมีกฎหมายกฎหมายรองที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติต้องไปติดตามดูว่า คนเขาจะมีความสัมพันธ์กัน อย่างจริงจังเป็นไปตามเจตนารมณ์หลักการของกฎหมายหรือไม่นะครับ ผมคิดว่า ถ้าหากว่าเราได้พิจารณากันอย่างรอบคอบนะครับในทุกๆเรื่องทุกๆด้านแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ ที่จะทำให้ ปัญหาต่างๆการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยครับ ก็จะ ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีเกิดความสมานฉันท์สังคม ก็จะเป็นสังคมที่มีความมั่นคง สิ่งที่สำคัญก็คือต้องทำให้สถาบันครอบครัว เป็น หลักนะครับที่จะยึดโยงสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ ผมก็จึงได้นำเสนอความเห็นเพื่อจะได้ให้ทางคณะกรรมาธิการได้พิจารณาในโอกาสต่อไปกราบขอบพระคุณครับ